อ่าสวัสดีครับ อ่ามาครับ วันนี้ก็มา เตรียมตัวสอบเหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับแคลคูลัสสามนะครับ อาจจะ late มาสิบนาทียี่สิบนาทีนะฮะ ขออภัยครับพอดีเซตเครื่องอยู่นะฮะ เออนะครับ แคลคูลัสสามนะครับของการสลับลำดับนะครับลิมิตของการอินทิเกรตสองชั้นและก็สามชั้นนะครับนะใครเข้ามาแล้วนะครับก็ เออกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ กดถูกใจไว้ก่อนเลยนะฮะใครยังไม่เคยกดติดตามก็ติดตามได้เลยนะครับ ช่องจิรวัฒน์ ตั้งวันเจริญนะครับ ก็สอนคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์นะครับ แล้วก็แคลคูลัสนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ นะฮะ อ่านะครับ โอเคสัญญาณชัดเจนไหมนะฮะ ตามก็ติดตามได้เลยนะครับ นะครับ ก็สอนคณิตศาสตร์แล้วก็ฟิสิกส์นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา อี พี พิเศษอีกแล้วนะครับ จะเป็น อี พี ที่สามนะครับของ น้องๆมมสนะครับมหาสารคามนะครับ ที่ส่งโจทย์มาให้นะครับ ก็วันนี้จะมา มาไลฟ์สดกันนะครับ มาสอนทบทวนกันนะครับ ก่อนสอบพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ เฉพาะกิจอีกแล้วนะฮะเออนะครับ โอเคนะครับนะใครพร้อมแล้วนะครับ กดสิบมาเลยครับ ใครพร้อมแล้วกดสิบมาครับ อ่าเพื่อไม่มีการเสียเวลาครับ กดสิบมาเลยครับ เออลุยเลยนะฮะลุยเลยนะฮะ ดูว่าใครอยู่ในไลฟ์บ้างนะครับ โอเคนะฮะ เออนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับโอเคนะ รู้สึกว่ากล้องมันไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เออนะฮะโอเคนะครับ อ่ามา เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลุยกันเลยไหมลุยกันเลยนะฮะ นะ อ่าเดี๋ยวดูกันเลยนะฮะ นะฮะ โอเคฮะอ๋อ น้องเนเวอร์กิฟ นะเนเวอร์กิฟมาแล้วนะครับโอเคนะครับน้องก๊อตมานะครับโอเคครับ อ่าพร้อมแล้วกูลุยเลยฮะอ่าน้อง อ่า อิทธิศักดิ์นะครับธีรศักดิ์นะโทษโทษทีธีรศักดิ์นะฮะ กดสิบมาเรียบร้อยนะครับพร้อมแล้วฮะลุยกันดีกว่านะ อ่าลุยกันเลย <laughs> อ่าโอเคครับอ่าลุยกันนะครับ อ่าไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวขอดูเช็คสัญญาณตรงนี้ก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวนะ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวขอนี่หน่อยแล้วกันนะฮะ แถบนิดนึงแล้วกันครับ ขอเป็นสี โอ้รีบเลยนะครับวันนี้รีบมากนะฮะ นะฮะสักครู่นะฮะ สดๆเหมือนกันนะ วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมอะไรมากนะฮะก็ มาไลฟ์เลยนะฮะ เออนะครับ น่าจะสีเนี้ยโอเคนะครับมาลุยกันดีกว่าครับ นะไปลุยกันเลยนะฮะ อืม โอเคครับ อ่ะก็ การ integrate นะครับถามว่า integrate การสลับลำดับคิดว่ายากไหมครับ เดี๋ยวขอ เช็คความพร้อมก่อนนะฮะใครคิดว่ายากครับ ใครคิดว่ายากพิมพ์ยากมาครับใครคิดว่าง่ายก็พิมพ์ง่ายมาครับ อ่าใครว่าเฉยๆนะฮะก็พิมพ์เฉยๆมานะฮะ <laughs> เออนะครับ อ่า นี่เป็นเรื่องของการสลับลำดับนะครับ integrate สองชั้นนะฮะแล้วก็สามชั้นนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับของเรื่องนี้นะครับก็คือว่า อย่างที่บอกครับนะฮะ จากการเรียนมาสองครั้งแล้วนะฮะ การ integrate นะไม่ว่าจะเป็นสองชั้นหรือสามชั้นนะครับ integrate นะครับไม่ว่าจะเป็นสองชั้นหรือสามชั้นสมมติว่าเป็นสองชั้น มันจะกลายเป็น f x y ใช่ไหมฮะแล้วก็ จะเป็น dy dx dy หรือจะ dy dx ก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็น d อ่า dy dx เอาสองชั้นก่อนแล้วกันนะฮะแล้วค่อยไปสามชั้นแล้วกันนะ อืม โอ้ยากเลยครับไม่แน่ใจครับโอ้ยากมากครับโอ้โหน้องมิ้นบอกว่ายากมากโอ้โห โอเคครับมาถูกทางนะฮะเดี๋ยวมาลุยกันฮะอ่าปลายฟ้าว่ายากค่ะโอ้โห มามาวันนี้ต้องรู้เรื่องนะฮะวันนี้ต้องรู้เรื่องกันนะฮะ คือปกติแล้วนะครับการ integrate นะครับ การ integrate ของตัวนี้นะฮะ อืม รู้สึกว่ากล้องอเก้านี่มันไม่นั่นเนาะ นะฮะ ขยับมานิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคนะครับ อืม มันไม่ มันไม่สมมาตรนะฮะโอเคครับ การอินทิเกรตฟังก์ชัน อะไรก็แล้วแต่ช่างมันครับ อยู่ที่ว่าเราจะวาดรูปได้ไหมใช่ไหมฮะ dx dy หรือจะเป็น dy dx นะครับไม่ว่าเขาจะให้มายังไงนะครับก็มีแค่สองขั้นตอนนะครับในการทำนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนของการวาดกราฟนะครับสมมติว่าเรามี dx dy ก่อนนะครับรูปแรกนะครับแบบแรกนะฮะ เข้าเรื่องเลยนะฮะ ถ้ามี dx dy แสดงว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็น เอช หนึ่ง y จะเป็นฟังก์ชันของตัวแปร y นะครับแล้วก็เป็น เอช สอง y นะครับ มันจะเป็นตัวฟังก์ชันตัวแปร y เพราะว่าสุดท้ายจะต้องอินทิเกรตอะไรครับเทียบกับตัวแปร y นั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ y ตรงนี้อาจจะเป็น c ถึง d เป็นค่าคงที่ก็ได้วงนอกสุดนะจะเป็นค่าคงที่วงในจะเป็นตัวแปรหรือไม่ก็ค่าคงที่ใดๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าฟังก์ชันอะไรนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องจำได้ก่อนนะครับวงในเป็นตัวแปรวงนอกจะเป็นค่าคงที่เคลียร์ไหมครับตรงนี้นะครับ โอเคนะ อ่า step ของมันนะครับอยู่ที่ว่านะครับหนึ่งนะครับหนึ่ง นะ step ในการ สลับลำดับอินทิเกรตไม่ว่าจะเป็น dx dy หรือ dy dx หนึ่งก็คือจะต้องเขียนกราฟได้นะครับ จะต้องเขียนกราฟได้นะครับเขียนกราฟอะไรครับเขียนกราฟอยู่ในแกนอะไรครับ แกน x y นะครับ มันต้องอยู่ในแกน x y เท่านั้นแหละนะครับเพราะว่าโจทย์มันคงมี x y คงไม่มี x z หรอกมั้งมาหลอกนะไม่ไม่มีนะฮะในโจทย์เราไม่มีเนาะเอา x y อย่างเดียวนะครับหนึ่งเขียนกราฟให้ได้นะครับ แล้วก็สองนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนลิมิตการอินทิเกรตนะครับอ่ะเมื่อกี้เป็น dx dy นะครับคราวนี้จะเป็น dy dx ทำอย่างไรนะครับ วงในนะฮะจะเป็นอะไรครับวงในจะต้องเป็นตัวแปรนะครับของวงนอกใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็น f ก็ได้ครับ f หนึ่ง อะไรครับ f หนึ่ง x นะฮะแล้วก็ข้างบนนี้อาจจะเป็นอะไรครับ f สอง x นั่นเองนะครับ f สอง x นะฮะจะ วงในนะฮะจะเป็นตัวแปรของวงนอก แต่วงนอกนี่จะต้องเป็นอะไรตัวเลขนั่นเองนะครับนี่อาจจะเป็น a ถึง b นะครับ นะทำได้ไหมวงในนะครับวงในเนี่ยวงใน dx dx จะต้องเป็นตัวแปรของวงอะไรครับวงนอกนะครับก็คือ y เป็นตัวแปรของตัวแปร y ถ้าเป็น dy dx ก็คือวงใน ก็จะเป็นตัวแปรของอะไรครับวงนอกก็คือ dx นั่นเองนะครับนะฮะ แล้วสุดท้ายวงนอกจะเป็นอะไรครับเป็นค่าคงที่วงนอกจะเป็นค่าคงที่เสมอ นะครับโอเคนะอันนี้เคลียร์กันก่อนนะครับเข้าใจกันนะฮะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งวาดกราฟอย่างที่เคยสอนใน อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะใครยังจำไม่ได้ต้องไปย้อนกลับมาใน อี พี หนึ่ง นะครับนะต้อง วิธีการอินทิเกรตสองชั้นนะฮะแบบ อี พี หนึ่งนะฮะ อี พี หนึ่งนะฮะ อี พี สองเป็นสามชั้นเนาะ เออนะครับต้องไปดูย้อนกลับมาว่ากราฟเส้นตรงเป็นยังไงกราฟพาราโบลาเป็นไงกราฟ square root เป็นยังไงนะครับกราฟกำลังสองยังไงนะครับก็ต้องไปดูตรงนั้นก่อนนะครับโอเคนะถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกหรือจำไม่ได้ต้องไปดู อี พี หนึ่ง อี พี สองนะที่สอนไปนะครับต่อมาครับหนึ่งเขียนกราฟสองอันนี้หาความสัมพันธ์นะฮะ อันนี้สองคือหาความสัมพันธ์ นะหาความสัมพันธ์ นะฮะระหว่าง ระหว่าง x y หรือ y x นะฮะขึ้นอยู่ว่าเราต้องการหา x หา y เช่น ระหว่าง x กับ y นะครับเช่นเอ่อถ้าเราต้องการหาตัวแปร y ก็ y เท่ากับอะไร นะ y เท่ากับอะไร หรือ x เท่ากับอะไร x เท่ากับเอ่อ x เท่ากับ hy ก็ได้เออ x เท่ากับ hy มีสองอันนี้นะครับนะก็ต้องดูว่าเราจะเปลี่ยน dx ถ้าจะเปลี่ยน dx ใช่ไหมก็หาความสัมพันธ์คือ x เท่ากับอะไรของ y นะครับก็คือตัวนี้ นะฮะแต่ถ้าต้องการ dy ก็ก็เอาอะไรครับ y เท่ากับอะไรครับ dx อ่า y เท่ากับ fx นะครับโอเคนะอันนี้หลักการง่ายๆมีสองขั้นตอนหนึ่งเขียนกราฟหาความเขียนกราฟให้ได้ว่าเส้นตรงเป็นยังไงเส้นโค้งเป็นยังไงพาราโบลา square root เป็นยังไงกราฟไซน์กราฟ cos เป็นยังไงนะครับ สองก็คือหาความสัมพันธ์นะครับเออที่จริงจะเพิ่มเติมอีกอันนึงได้อะข้อสามนะครับให้ข้อสามนะครับก็คือหาจุดตัดนะฮะเออหาจุดตัด หาจุดตัดกราฟ นะหาจุดตัดกราฟ จับ y เท่ากันหรือจับ x เท่ากันนะครับมีอยู่สามขั้นตอนของการสลับลิมิตการอินทิเกรต เคลียร์ไหมครับอันนี้คือข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองนะครับ นะอันนี้โอเคไหมครับ เสียงอาจารย์เหมือน เหมือนคน อะไร มันเป็นไงเสียงมันเป็นไงฮะ อ๋อเหรอมันสลับเหรอเดี๋ยวนะ เสียงเป็นไรฮะเดี๋ยวนะ เสียงมันสั่นเหรอ เดี๋ยวนะ เสียงเหรอเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ เป็นไรเปล่า เดี๋ยวนะสักครู่นะฮะไปนี้นั่งก่อน มัน อ้าวแห้งไปเลย <laughs> อ้าวแห้งไปเลยอะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาไหมมาไหม อ้าวแฮงไปเลย <laughs> อ้าวแฮงไปเลยอะไรวะเนี่ย เห็นได้นะ เออ เห็นได้นะ เป็นอย่างนอก ทำไมแฮงอ่ะ เสียงพัดลมค่ะเอาเลย โอเคโอเคเสียงพัดลม พัดลมดังมากเลยใช่ไหม จะจะรอดไหมในไลฟ์เนี่ย เสียงพัดลมค่ะเอาเลย โอเคเสียงพัดลม พัดลมดังมากเลยใช่ไหม เสียงพัดลม จะรอดไหมเนี่ยไลฟ์เนี่ย ไอ้นะ ทำไมภาพมันแฮงไปเลย เดี๋ยวลบก่อนนะแป๊บนึง สักครู่นะฮะ จะรอดไหมเนี่ยไลฟ์เนี่ย ไอ้นะ ทำไมภาพมันแฮงไปเลย เดี๋ยวลบก่อนนะแป๊บนึง สักครู่นะฮะ